สวัสดีครับ มาพบกับ ISUZU D-MAX 2.5 เกียร์ธรรมดาปี 2012 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 299,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,200 ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวด รถสบายเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 นะฮะ เทอร์โบเกียร์ธรรมดาครับ เดิมๆนะ แม็กเดิม ล้อเดิม สวยๆเลยครับ แอร์แบ็กคู่นะ ระบบเบรก ABS วิทยุเดิมโรงงานฮะ เบาะเป็นเบาะผ้า เบาะก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีขาดครับ แคปเปิดได้ครับ Open Cab แอร์แบ็กคู่นะฮะ แผงประตูก็สวยๆนะฮะ เดิมๆ เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลเมตรนะฮะ เครื่องเกียร์ปกติ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี สนใจโทร 061_4432829